มากเลยอ่ะ ขอกันบ้านหน่อยได้ปะ หากระพืชไม่เจอเลย
มุกไม่ถูก
ขยับไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เห็นความต่างเลยเป็น
เตรียมอนุบาล
เตรียมอนุบาลเลย
เตรียมอนุบาล
ก่อนอนุบาล
เราเต้นปีใหม่ที่โรงเรียนทุกปี
แล้วเต้นครั้งแรกรู้สึกไงครับ
สนุกมาก
แล้วหลังจากนั้นก็เต้นทุกปี
ใช่ฉันรู้ว่าฉันทำได้ดี
เรา
เพราะเรียนไม่ดี ที่โรงเรียนเรียนไม่ดีค่ะ แต่เต้นโอเค
แล้วเป้ล่ะ
อนุบาล เราไม่ได้เรียนพรีอนุบาลเราเรียนอนุบาลก็ได้เต้นเหมือนกันเต้น งาน เป็นโรงเรียนคริสต์อะมันก็จะมีคริสต์มาสปีใหม่ งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเด็กได้เต้นเหมือนกันแล้วก็จะได้อยู่หน้าด้วยแน่เป็นตัวกลาง
เต้นแบบไหนอะ
เต้นตามเพลงอ่ะแบบว่าเด็กอนุบาลเขาก็จะแบบสมมติเต้นเพลงอะไรนะมดอะไรเงี้ยเต้นเพลงแบบแตงโม เพลงอะไรที่มันฮิตสมัยนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ อันใหญ่ของเรามากคือหงเหินตอนอนุบาล3ฉันเป็นตัวกลางฉันก็หงเหินไปชุดนั้นสวยมากชอบมาก ก็อนุบาลครั้งแรกของเราเต้นยิกยิกยิก
สนุกเหรอครับ
ที่จำได้ชัดๆน่าจะเป็นป.5 นะ ไอ้พวกแบบ
เต้นเช้า
กิจกรรมเข้าจังหวะอะไรเงี้ย
เต้นช้า
ประมาณแบบว่า ต้องบังคับเต้นเป็นกลุ่มกับเพื่อน
อ๋อ
ปกติเต้นอะไรนะ
ไม่
เต้นไม่เต้นอะไร
อ๋อตอนนั้นเหรอ
ไม่เต้น
ไม่เต้นจริงๆตอนนั้นเต้นตามเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งนำแล้วเราก็เต้นตามเขา
มันคือแนวเต้นแบบไหนอะ
ก็เพลงสมัยนั้นนะออกแรปแรปเพื่อนก็แบบ
เดาได้
ก็คือเพื่อนคนนั้นก็จะแบบเต้นแรปสมัยนั้นน่ะเราก็เต้นตาม เป็นออกแนวฝูงปลา จริงๆฝึกฝูงปลามาตั้งแต่ป.5
ทำตามชาวบ้านอะ
แล้วติดใจไหม
ไม่ชอบการเป็นจุดสนใจ ม.1 ม.2 ม.1 ประมาณเนี้ยมันมีเหมือนเดิมก็เป็นจับกลุ่มเต้นวิชาพละ
หลักสูตรเดียวกับพี่เลย
ต่ำนะครับ
ต่ำมาครับอนุบาลครับ
เต้นอะไรอะครับ
ก็ คริสต์มาสครับ เพราะเรียนโรงเรียนคริสต์เหมือนกัน ไม่มันก็จะเป็นแบบตั้งตารอ ใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอเต้นนะเพราะว่ามันจะหยุดเรียน
มันจะมีขนม
<laughs> มันจะไม่ต้องเข้าเรียนนะครับ มันจะรอซ้อมได้อย่างเดียวก็สนุกสนานตาม ภาษาเด็กๆเนาะ
รอบนี้เสริมที่นั่งนะจ๊ะทุกคน อาจจะต้องมาด้านข้าง ตอนที่พวกเราทำอย่างเงี้ยผู้ชมอาจจะอยู่ตรงนี้ โอ
ไอ้
้
ไอ้ทำไม่ทำเป็นตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ ไม่ถูก
เชียร์ลุยไม่น่ากินก๋วยเตี๋ยวหมดชาม
นะจ๊ะ
กินก๋วยเตี๋ยวมาเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวมา
เดี๋ยวพุง
โอ้อากาศแบบเล่นชิว
อ๋อนึกออกอีกอย่างตอนเต้น ตอน ปีสองได้อยู่ชมรมลีลาศเป็นวิชาเลือกลีลาศนั่นก็ได้
มึงเลือกเองเหรอ
ใช่
ดีม
จริงเหรอ
เห็นไหม
าก
ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่รู้สึกชอบเต้น เริ่มสนุกกับการเต้นอะไรประมาณนี้
เพราะว่าได้เต้นกับผู้หญิงใช่ไหม
เออ
ไม่แต่มันเต้นกับผู้ชายนะเป้
ก็ไม่ ตอนนั้นเต้นกับผู้หญิงผู้ชาย
ก็เลย enjoy
เต้นกับผู้หญิงเต้นกับผู้หญิงแล้วก็ได้แข่งด้วย
ว้าย
นี่
จังหวะอะไรจังหวะอะไร
สามชาไม่ใช่สามชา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 
ครับ
นั่นมันโหน่งแท้
ชาชาชา
หมดกันครู
ทุกอย่างทุกอย่างที่ปูมา
ที่ปูมา
จ๋าคิดว่าอย่างนี้
เป็นโหน่งเท่งมาเหมือนตั้งแต่เด็ก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่วะ
14สิมสองอ่ะ
ไม่ปีสอง
มันปีสองนะ
อืม
อ้าวไหนบอกป
สิบ 19มั้ง20 20สิ20
ใจแตก
อืม
นานาล่ะครับ
จริงๆจำ ครั้งแรกที่เต้นไม่ได้นะแบบอนุบาลอะไรแบบนี้จำไม่ได้ memory อนุบาลนานาจะเป็น memory ที่แบบถูกบูลลี่
อ๋อ
อ่า
อืมใช่เมื่อก่อนนั่นนะ เป็นเด็กที่ถูกบูลลี่ง่ายมากเลยแล้วจะนิ่งถูกบูลลี่แล้วก็จะแบบไม่โวยวายไม่สู้
อืม
แต่ anyway สิ่งที่จำได้ก็คือ น่าจะตอนที่อายุประมาณสัก9ถึง10ขวบ จะชอบ ฟังเพลงแล้วก็แบบทำแบบ choreograph ขึ้นมาเอง <laughs> ที่บ้าน แล้วก็ให้พ่อแม่ดู
เออน่ารักดี
อืมน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นแล้วก็ชอบตอนนั้น แต่ว่าเราก็จะเต้นแบบ so simple มากเลยถ้ามันมีแบบ อะไรนะรู้สึกว่าเราเต้นเพลง Madonna Like a Prayer แล้วมันก็จะเป็นแบบ when you call my name อะไรอย่างนี้คือแบบทุกอย่างก็จะเป็นท่าทางหมดเลย
อืม
อืมแต่ชอบมากสนุก
เราทุกคนจำได้ไหมตอนที่ไปเที่ยวแบบเที่ยวผับเที่ยวเธคเราไปต้องเต้นอ่ะ
อ่า
อืม
เออมันรู้สึกไงที่ต้องเต้นครั้งแรกตอนที่ไปเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมั้งเพราะว่าไม่ได้มีใครดู ก็ถือแก้วเหล้าแล้วก็เต้นไปเฉยๆ เต้นตามเพื่อนบ้างนานๆที ตามเพื่อนอีกแล้ว ฝึกมาแบบนั้น
เป็นคนตามเพื่อน
ปอนมาดี
ดาวเหรอครับ
แล้วเข้าเทคครั้งแรกที่สเปน ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพื่อนเต้นก็เต้นกับเพื่อนอ่ะมันก็แบบไม่มีอะไรแต่เป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าแบบเต้นแบบ girly girly เลยอ่ะ
อืม
ที่แบบไม่ได้เต้นเพื่อซ้อมการแสดงอะไรเงี้ยเข้าไปเต้นเต้น for fun อะไรเงี้ย แต่ทำได้ที่สเปนแล้วกลับมาเมืองไทยพอเข้ามหาลัย เที่ยวเทคเต้นไม่ออกไม่รู้จะเต้นอะไร
อืม
เต้นได้อีกทีตอนอยู่อังกฤษ
ตามแล้วครับ
แต่เต้นจริงจังในเทค
โห เต้นยังไงคะ
ได้ดีได้ดีทุกวันนี้
ขอ reference หน่อย
ไม่ก็เต้นแล้วแต่เพลงว่ามันเป็นเพลงแบบไหน ก็เต้นจนหัวแตกอ่ะ
โอ้ย
เต้นจนหัวแตก
หัวแตกจริงๆเหรอ
จริงๆจริงๆเมาครับเมาแล้วก็
หัวโขก อ๋อ
ต้องโชว์พลาวมันแล้วก็หมุนตัวไปกระแทกกับสันเสา
โอ โอ้โห
หมุนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ท่านั้นมันท่ายากนะไม่ค่อยมีใครกล้าทำหมุนจนหัวแตก
อืม
แล้วก็ปักอะไรเงี้ยเออแต่ก็สนุกดี
เป้เหรอครับ
เต้นแนวนั้นสิ่งที่เราจำได้คือเข้าค่ายลูกเสือโรงเรียนเรามันจะชอบแบบเข้าค่ายตอนกลางคืนเสร็จแล้ว ก็จะมีช่วงแบบเปิดเพลงให้เต้นแล้วก็ยังเปิดไฟอยู่ก็จะแบบเด็กๆอ่ะไม่มีใครกล้าเต้นป .5 ป .6 แต่พอปิดไฟปุ๊บแต่เพลงยังอยู่ไงทุกคนก็จะเต้นอย่างไรเต้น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 เหมือนแบบปล่อยผีอ่ะแล้วพอแล้วครูก็จะแกล้งเปิดไฟปุ๊บทุกคนก็จะแบบนิ่ง เด็กผู้หญิงทุกคนก็จะแบบอุ๊ยเมื่อกี้ไม่ได้เต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยมันว่ะแต่ตอนนั้นก็ยังรู้สึกแบบไม่กล้าไฟเปิดฉันก็จะนิ่งก่อนตลอด
อืม
แล้วก็แบบ แล้วก็เข้าผับก็คือปีสามแล้วอ่ะเราเข้าผับช้ามากเพราะเราไม่เที่ยวเราไม่กินเหล้าแล้ว
ต้องตามนี้
แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าผับก็ ตอนแรกไปเที่ยวบอมเบย์ที่ทองหล่อวันนั้นเราไม่ค่อยสนุกเพราะรู้สึกว่าแม่งแพงอะไรก็แพงแล้วก็รู้สึกแบบครั้งแรกไงงงๆแต่วันที่แบบเต้นจนปวดเข่าคือวันที่ไป RCA ไปรูทมั้งเออไปกับเพื่อนครั้งแรกแล้วก็แบบตรงนั้นกินเหล้าเป็นละ แล้วก็มีแต่สาวๆ มีแต่เพื่อนสนิท แล้วก็กระแดะใส่ส้นสูงเข้าไปด้วยเฮียเต้นจนแบบเต้นจนปวดเข่าอะเต้นจนแบบต้องถอดรองเท้าลงมายืนนิ่งๆอะไรเงี้ยเต้นแบบเหมือนไม่หยุดเลยอยู่4 ชั่วโมงอะเต้นอยู่เลยเต้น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 อยู่บนส้นสูงเต้นเต้นเต้นจนแบบเที่ยเช้าวันรุ่งขึ้นแบบปวดเข่ามาก เออแต่ก็สนุกอยู่
นี่คนดูเยอะ
เนาะ